ตัวอยู่หัวใด
ครับสวัสดีครับ วันนี้พาเบิ่งนกหลิ่วตันอีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง
บ่มีกุ๊กมึงยังมีเสียแล้ว
ผู้เฒ่าคนเราเพิ่นต่อมาได้
ขันมันก็เงียบก็ซ้ำเงียบ
ว่านกหลิ่วตัน หลิ่วตันอกล่องว่าซั่นว่าผมมาเบิ่ง
เอิกร้องเอิกร้องพอ
เลย เลยมาเบิ่งว่ามันได้อกล่องบ่ ก็อกล่องอยู่ครับพี่น้อง แต่ก็เป็นนกไม้ ได้ สี่เดือนหรือห้าเดือนนี่แหละครับ <coughs> เห็น เอฟ ซี ทักเข้ามาถามหานกหลิ่วตันหรอกครับ ก็เลย มาทำคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกัน ท่านใดสนใจ อุ้ย
มันว่าท่านหนาวท่านเป็นมันก็ขันโยงยามมื้อเช้าแลง ยามเว้นก็ขันยามเมื่อ
นกไม้นะครับนกไม้อีหลี บ่แม่นนกไอ้ ได้อยู่ครับนกเพิ่งได้ สี่เดือน เบิ่งลวดลายกันน้อยๆครับพี่น้อง
มันร้อง
ท่านใดสนใจก็ อึกล่องพร้อมนะครับ เดี๋ยวสังเกตเบิ่งครับพี่น้อง
นกมันร้องนกมันร้อง
ลายงามนี่ครับลาย ลายงามแน่นอนครับแต่ สิตันยาวขนาดใดก็บ่รู้จัก แต่ผู้เฒ่าเพิ่นบอกว่ามันขันมานี่มีแต่ เลี้ยวอย่างเดียวเลยซั่นนะ เพิ่นอันนี้เพิ่นไปต่อมาได้ครับ
เจ็บเลือดก็
ก็เลยอยากให้พี่น้องที่ชื่นชอบในการนกหลิ่วตันนะครับโทรมาถามหลายเจ้าหลาย ผู้มันนั่นมีคารมบ่
อ้าวแต่อยู่ป่ามันก็คารมแหล้วเนาะ
อยู่ป่ามีคารมมันบ่
ทั้งเหียกทั้งคู่เลย
อืม เพิ่นบอกว่ามีคารมอยู่ครับพี่น้อง
ตันที่นี่เลย นกเลี้ยวตัน
ตันอึกกึกเลยติ
บ่มีแกมเลยละ
บ่มีแกมเลยติ
อืม
อันนี้ผมก็บ่นั่นเนาะผู้เฒ่าเพิ่นรับประกันว่าตัน แน่นอนว่าซั่นว่า ขันอยู่บ้านก็บ่มีกุกจักกุกว่าซั่นว่า บ่เลยบอกไปบอกลูก มาเบิ่ง ก็เลยได้มาเบิ่งครับพี่น้องให้พี่น้องตัดสินใจเอาเอง ท่านใดสนใจชื่นชอบ นกหลิ่วตันนะครับเนาะนกป่านะครับบ่แม่นนกลูกผสม
เฮ้ยนกผสมบ่มาใกล้บ้านดอก
นี่คือนกไม้ครับท่านใดสนใจสะสมนกหลิ่วตัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ประมาณนี้ครับผมพี่น้อง มันก็เว้ายากอยู่ครับพี่น้องสำหรับว่า มันก็หลิ่วตัน แต่ช่วง อยู่นำคนอาจ
ลงไป
ต่อไปมันสิเป็นไดผมก็บ่รู้จักกันนะครับพี่น้อง นี่อย่างผู้เฒ่าเพิ่นรับประกันว่าหลิ่วตัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าซั่นว่า แต่ต่อไปมันสิตันคือบ่ตันเนี่ยอันนี้ก็เว้ากันไปอีกอย่างหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องตัดสินใจเอาเอง เอฟ ซี ทุกท่านที่สนใจนกไม้ นกหลิ่วตันนกมงคล หายากนะครับ เดี๋ยวนี้ หายากเลยครับนกหลิ่วตันหลิ่วป่านะครับบ่แม่นลูกผสม ก็ให้ เอฟ ซี คิดเอาเองครับพี่น้อง คันน่าสนใจก็โทรเข้ามาครับ นกหลิ่วตันตัวนี้นะครับเนาะ หรือว่าจะเป็นนกคารม หัดต่อก็มีครับพี่น้อง พูน นกคารมหัดต่อ ขันเบิดมือท่านว่า ทั้งเหยียกทั้งคู่เจ้าพุทโธ มีครบสุดครับนกตัวนั้น แต่มื้อนี้ให้เบิ่งหลิ่วตันครับพี่น้องเพราะว่า เอฟ ซี โทรมา หลายอยู่สำหรับนกหลิ่วตันนะครับเนาะอันนี้นกไม้นะครับบ่แม่นนกต่อบ่แม่นนกเก่า นกเพิ่งได้สี่เดือนครับ บอกกันตรงๆครับ สนใจก็
ไม่ไม่เด้อ
ทักเข้ามาครับ คลิปนี้ก็
มันต่อไม่ได้หรอก
ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามและ ให้กำลังใจนะครับเนาะที่โทรมา ถาม ตลอดเกี่ยวกับนกนะครับเนาะ ช่างอำนาจมีนกใดนกช่างอำนาจก็สิลงให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ไปเป็น ระยะระยะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม ให้พี่น้องได้ชมกัน อันนี้คือนกหลิ่วตัน ยืนยันจาก ผู้เฒ่ากระซ้ำพอผู้หนึ่งล่ะครับ เพิ่นนอนอยู่เพิ่นเชิงอยากเมาแน่มื้อนี้ มีบุญมีงานอยู่กับบ้านครับบุญกฐิน ก็เลยบ่อยาก สัมผัสเราปานใด
บ่ บ่บ่บ่อยากเมาแน่หรอกเนาะ
ก็เลย ไม่ชิบให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับมื้อนี้ มื้อนี้ก็มีแต่นกไม้อันนั้นนกหัดต่อครับพี่น้องท่านใดสนใจนกคารม เจ้าพุทโธ
ว่าเจ้าพุทโธเนี่ยต้นต้นเด้อบ่เป็น
เจ้าพุทโธดูกันบ่ผู้
เออ ว่ามันสูบแก้มปากเลย
อืมเจ้าพุทโธนี่ตลอด
เจ้าพุทโธโกโกพร้อมบอก เออ
สองขัดคือสามขัด
เขาว่ามันฮอดสามนี่ต้น
อืมวานหอดสาม นี่ครับคือตัวนี้คือนกหัดต่อเจ้า
โกโก เจ้าโกโกโก
นกคารม ยังเพิ่น สิขายอีกตัวหนึ่งครับเพิ่นนี่ขายอยู่สองตัว เอฟ ซี ท่านใดสนใจโทรเข้ามาครับพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ